สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีชนนะครับวันนี้ท่านผู้ชมวันนี้ผมพามา ดูวิถีชุมชนนะครับหลังจากน้ำได้ลดนะฮะหมดฤดูมรสุมนะครับ ชาวบ้านนะครับก็ต้องมาทำมาหากินกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมาเจอ หมายอย่างสวยงามนะครับมาดูสิครับว่า คุณน้าคนนี้เขาทำอะไรอยู่นะครับ ตกปลาอะไรนะครับเดี๋ยว ท่านเห็นแล้วจะทึ่งนะครับ นะฮะ ไปแล้วไปอีกแล้วโอ
ตัวเล็ก้
ยกินดีจริงๆเลย ว้าว นี่ครับปลากด ปลากดปลากดปลากดเล็กๆโอ้ฝีมือจริงๆเลยครับ
กดเล็ก
โอ้ดูนะฮะ ไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงห้านาทีนี่ได้แล้ว เพียบเลย ปลากดครับปลากด ปรากฏว่า นี่โอ้โห ผมมาแป๊บเดียวนะครับสามตัวแล้ว ดูกันต่อดูกันต่อ ดูกันยาวๆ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  ดูกันยาวๆดูกันยาวๆ ดูกันครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ไปอีกแล้ว
ลง
ว้าย
ลงไปแล้ว แต่แยก
อะไรพี่
เดี๋ยวแป๊บ
ปลาอยู่ไหน
ดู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 
ในปลาไม่เห็นมีปลาเลย
นู่นกลางน้ำ เฮ้ยตกมันมากเลยอะปรากฏทั้งนั้นเลย
หล่นไปแล้ว
พี่ก็ ตื่นเต้น
เอ้าโอ้โหจริงๆโอ้โหนี่ดูดิ
ไอ้
ได้แบบแป๊บเดียวเนี่ย มาแบบ ไม่ถึงห้านาที โอ้เจ๋งดูดิ
พี่ พี่ส่องแล้วพี่ระวังเหวี่ยงมาทางพี่เด้อ เงี่ยงปลากด ปักเอา
เฮ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออฝีมืออ่ะ อ๋อเขาต้องมีเทคนิคด้วยนะ ไปอีกแล้วโอ้
ไปแล้ว ว้าย
โดนอีกแล้ว
มันหล่น
โอ้ย
ตัวดีตัวดี
ปลากระแยงนะ
ปลาขยงปลาขยง อ้าวเบ็ดไม่คมแล้ว
<laughs>
ไม่มันกัดแต่เหยื่อไงมันไม่ได้กัดเข้าเบ็ด
เออ
อืม
อืม
มันมันมัน มาดูครับเทคนิคในการตกปลากดปลาขยง นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันจะจะเดี๋ยวดูกันจะจะ เดี๋ยวดูกันจะจะ อืม ต้องมีการขยับไปแล้ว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 อีกแล้ว
ไว้พี่ไว้ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ว่ายว่ายไปแล้วตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
น่าดมอย่างนี้
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเอาว่าทันแล้ว
ยังยังยัง อย่าระวังตกน้ำระวังตกน้ำ
นั่นน่ะอยู่นั่นแหละ ตกตกเด้อ จับกิ่งไม้จับกิ่งไม้
เอาแล้วครับ โอ้ยตกน้ำตกท่าแล้ววันนี้เออ
กิ่งไม้จับกิ่งไม้ไว้ เห็นบ่เห็นบ่ เอออยู่ข้างหน้านี่แหละ
มันยังคาต้นไม้อยู่
จับเลยอยู่ตรงก้อนหินข้างล่างข้างล่างตรงไม้ตรงไม้ไม้ลงไปอีกหน่อยนั่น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 อ่ะ
เออ
ใส่ใส่ใส่ยายใส่เลย
ไปไปไปโอเคขอบคุณครับ